นี่คือเรื่องราวของชายที่จัดหนักจนทำให้หุ่นยนต์ตั้งท้องได้ Rosali ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆแล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง 19 บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ VIU ได้ดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีก1เดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ @cat4k ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ ก่อนเป็นชายหนุ่มไร้สาระที่ไม่มีความรับผิดชอบแถมยังเต็มไปด้วยหนี้สิน เขาขายอพาร์ตเมนต์ของตัวเองไปจ่ายหนี้จนต้องมาเช่าห้องอยู่แทน นั่นคือสิ่งที่แซดซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ อธิบายถึงเพื่อนร่วมชั้นของเขากับศาสตราจารย์ ก่อนถูกเลือกให้เป็นผู้ทดลองในสุดยอดโปรเจกต์ที่กำลังจะมาถึงเช้าวันรุ่งขึ้น ก่อนที่ไม่รู้เรื่องอะไรกำลังเพลิดเพลินกับช่วงเวลาที่ใกล้ชิดกับหญิงสาวสุดสวยคนหนึ่ง เธอเตือนก่อนว่าเขาสัญญาว่าจะพาเธอไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ ทันใดนั้นเจ้าของห้องเช่าก็มาหาก่อน เธอเตือนว่าเขาไม่ได้จ่ายค่าเช่ามาหลายเดือนแล้ว ก่อนพยายามพูดจาหวานล้อม และพาเธอเข้าไปในห้องนั่งเล่น ขณะที่คู่เดทของเขาออกจากห้องไป ทันทีที่รู้ว่าก่อนเป็นคนถังแตก เจ้าของห้องเช่า บอกว่าก่อนคงต้องออกไปจากที่นี่ ถ้าเขายังหาเงินมาจ่ายค่าเช่าห้องไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ก่อนก็รับรองกับเธอ ว่าเขาจะหาเงินมาจ่ายได้อย่างแน่นอน เขาวางแผนที่จะแต่งงานกับลูกสาวของชายที่มีชื่อเสียงและร่ำรวย ต่อมาก่อนและคู่หมั้นของเขาเมเลนากำลังสนุกสนานกันอยู่ที่ร้านอาหาร เขาไม่รู้ตัวเลย ว่าเจ้าหนี้กำลังจับตาดูเขาอยู่ ก่อนรีบมุ่งหน้าไปที่ห้องน้ำทันทีที่เห็นเจ้าหนี้เขาถูกจับตัวได้ และสั่งให้คืนเงินที่เป็นหนี้ทั้งหมดมา ก่อนสัญญาว่าจะคืนเงินทั้งหมด ทันทีที่เขาแต่งงานกับลูกสาวของนักธุรกิจที่มีชื่อเสียง ที่ชื่อชาเฮนได้ เมื่อได้ยินแบบนั้น เจ้าหนี้ก็ยอมปล่อยตัวก่อนไป ก่อนโทรหาผู้ช่วยของเขาทันที เพื่อบอกว่ามีผู้ซื้อกำลังจะมาดูคาเฟ่คาราโอเกะของเขาในวันนี้ เขาหวังว่าจะขายมันได้ในราคาที่ดี ก่อนจ้างนักแสดงมาแสร้งทำเป็นลูกค้าในร้าน เพื่อให้ดูเหมือนว่าร้านคาราโอเกะของเขานั้นได้รับความนิยมและทำกำไรได้อย่างมหาศาล ไม่นานหลังจากนั้น ก่อนก็มาถึงบาร์คาราโอเกะและอธิบายงานให้กับนักแสดงที่ได้รับการว่าจ้างฟัง พวกเขาต้องสร้างภาพเป็นลูกค้าที่คึกคัก ในที่สุดผู้ซื้อก็มาถึงร้าน แม้ว่าก่อนจะพยายามหลอกลวงเขาอย่างเต็มที่ แต่หนึ่งในนักแสดงที่เขาจ้างมากับเผลอทำความแตก และนั่นก็ทำให้ผู้ซื้อจากไปในทันที ต่อมา ก่อนได้ถูกพาตัวไปยังห้องทดลองลับที่นั่นแซดได้เริ่มอธิบายว่าเขาและศาสตราจารย์ได้สร้างหุ่นยนต์หญิงที่ไม่เหมือนใครขึ้นมามันถูกเรียกว่าโรซาลีนี่จะเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่เหมือนกับสิ่งอื่นใดในโลกร่างกายของโรซาลีนั้นเหมือนกับมนุษย์ทุกประการอย่างไรก็ตามเพื่อเริ่มขั้นตอนสุดท้ายของการทำให้โรซาลีเป็นมนุษย์หุ่นยนต์จะต้องได้สัมผัสและเจอกับอารมณ์ต่างๆของมนุษย์ทั้งหมดก่อนจะต้องอาศัยอยู่กับเธอเป็นเวลา1 เดือนในขณะที่พวกเขาทดสอบเธอก่อนถึงกับช็อกไปเลยทันทีที่ได้เห็นโรซาลีเธอไม่ได้เหมือนกับมนุษย์เลยสักนิดศาสตราจารย์สัญญาว่าโรซาลีจะได้รับการอัปเกรดจนสวยงามยิ่งกว่าผู้หญิงจริงๆคนใดในโลกยิ่งไปกว่านั้นก่อนก็จะได้รับเงินค่าตอบแทนที่จำนวนมหาศาลจากการทดลองนี้อย่างไรก็ตามก่อนกลับปฏิเสธข้อเสนอนั้นไปเขาบอกว่าตัวเองไม่ชอบหุ่นยนต์แถมเขาเองก็กำลังจะแต่งงานอีก1 เดือนข้างหน้าศาสตราจารย์ยอมแพ้และขอให้แซดหาผู้ทดสอบคนอื่นแต่แซดกลับยืนยันว่าก่อนซึ่งเป็นคนที่ดึงดูดปัญหาอย่างกับแม่เหล็กนี่แหละที่เป็นเงื่อนไขที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการสังเคราะห์ฮอร์โมนต่างๆให้โรซาลีเขารู้จักก่อนดีแซดเชื่อว่ายังไงก่อนก็ต้องกลับมารับข้อเสนอนี้ด้วยตัวเองอย่างแน่นอนต่อมาก่อนได้ไปพบกับชาเฮนซึ่งเป็นพ่อของคู่หมั้นของเขาชาเฮนแบ่งคนออกเป็น2แบบนักล่าและสัตว์กินพืชก่อนพูดติดตลกว่าเขาอาจจะเป็นลูกผสมก็ได้แต่ชาเฮนกลับคิดว่าก่อนนั้นเป็นกระต่ายเขาสามารถดิ้นหลุดจากทุกสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วชาเฮนบอกว่าเขาแทบจะรับไม่ได้ที่ลูกสาวของเขาเลือกที่จะแต่งงานกับกรและเพื่อเป็นการยืนยันว่ากรไม่ได้มาปอกลอกลูกสาวของเขาชาเฮนจึงสั่งให้กรต้องเป็นคนจ่ายค่าชุดแต่งงานของเมลินาเพื่อแสดงความซื่อสัตย์เมื่อได้ยินแบบนั้นกรก็รีบโทรหาแซดในทันทีเขาตกลงที่จะเข้าร่วมการทดลองเพื่อแลกกับเงินโดยมีเงื่อนไขเดียวนั่นคือหน้าตาและรูปร่างของโรซาลีต้องตรงกับความชอบของเขาก่อนก้าวเข้าไปในลิฟต์ซึ่งเพื่อนบ้านของเขากำลังขึ้นมาด้วยนั่นทำให้ก่อนต้องพูดถึงสเปคของโรซาลีแบบให้หลีกเลี่ยงโดยเปรียบเทียบโรซาลีเหมือนกับเป็นรถยนต์ซึ่งเพื่อนบ้านที่ได้ยินแบบนั้นก็แนะนำว่าเขาควรที่จะเลือกใช้รถไฟฟ้าต่อมาก่อนได้มุ่งหน้าไปยังบาร์คาราโอเกะเพื่อลงนามในข้อตกลงไม่เปิดเผยข้อมูลกับแซดเนื่องจากแซดรู้ว่านักลงทุนจากปากีสถานบางคนกำลังสนใจที่จะซื้อโรซาลีซึ่งมีมูลค่าหลายล้านอยู่เมื่อได้ยินแบบนั้นก่อนก็เสนอให้พวกเขาแอบขายโรซาลีแล้วเอาเงินมาแบ่งกันแทนตอนนั้นเองหญิงสาวคนหนึ่งก็เดินเข้ามาก่อนคิดว่าเธอต้องเป็นโรซาลีที่ถูกปรับแต่งตามความต้องการของเขาแน่ๆก่อนเลยรีบเข้าไปให้ดอกไม้กับเธอเขาสังเกตเห็นว่าเธอไม่ได้มีรูปร่างตรงกับคำขอของเขา และวิจารณ์หน้าอกและบั้นท้ายของเธอ หญิงสาวคนนั้นตอบโต้ด้วยการชกเขาเข้าที่น้องชาย แซดขอโทษหญิงสาว และอธิบายว่านี่เป็นแค่เรื่องเข้าใจผิด และตอนนั้นเอง โรซาลีตัวจริงก็ปรากฏตัวขึ้น ก็แนะนำตัวเองกับเธอด้วยการเต้นรำมันสร้างความประทับใจให้กับทุกคน ศาสตราจารย์ที่ดูผ่านกล้อง แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความสง่างามที่น่าประหลาดใจของคนแบบก่อน ในเย็นวันนั้นก่อนพาโรซาลีมาที่ห้องของเขา เธอจัดระเบียบทุกอย่างทันที แล้วเธอก็เสิร์ฟอาหารแสนอร่อยให้เขา ก่อนพยายามทดสอบเธอด้วยการจัดหนัก แต่กลายเป็นว่าโปรแกรมในเรื่องความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดของเธอกลับยังไม่ได้ถูกเปิดใช้งาน ก่อนที่รู้สึกขุ่นเคืองรีบโทรหาแซดเขาบอกว่าฟังก์ชันความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดของโรซาลียังไม่ถูกเปิดใช้งาน ผู้ชายต้องมองว่าเธอเป็นสิ่งมีชีวิตไม่ใช่เครื่องสนองอารมณ์ เขาจะต้องค่อยๆทำให้เธอรู้สึกดีเหมือนกับการจีบสาว นั่นจึงทำให้ฟังก์ชันการจัดหนักถูกเปิดใช้งาน ก่อนพยายามอย่างเต็มที่เพื่อดึงดูดใจโรซาลี แต่เธอกลับนอนลงและปิดตัวเองไปแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ก่อนมุ่งหน้าไปยังร้านขายชุดเจ้าสาว เพื่อเลือกชุดของเมเลนาแต่เจ้านี่กลับดักเขาอยู่นอกอาคาร แต่เขากลับถูกดึงดูดใจด้วยความสง่างามของเมเลนาเจ้านี่เสนอที่จะช่วยเลือกชุดให้กับเธอ ต่อมาโรซาลีกำลังอยู่ในลิฟต์กับเจ้าของห้อง และเพื่อนบ้านของก่อนที่ร้านเจ้านี่ได้ชื่นชมเมเลนาขณะที่เจ้าของห้องโทรหาก่อน เพื่อดุด่าเขาที่เขาพาคนมาอยู่เพิ่มทั้งๆที่ยังไม่จ่ายค่าห้อง ก่อนตระหนักได้ว่าเธอกำลังพูดถึงใคร เขาเข้าไป และแกล้งทำเป็นว่าเจ้านี่คือนักออกแบบชุดที่เขาจ้างมา เจ้านี่ที่ไม่อยากมีปัญหาต่อหน้าเมเลนาก็เลยตามน้ำไปก่อน ก่อนรีบกลับไปเกลี้ยกล่อมเจ้าของห้องให้รออีกสักหน่อย ก่อนโกหกว่าโรซาลีเป็นคู่หมั้นของเขา นั่นทำให้มาเจ้าของห้องถึงกับช็อกที่คนสวยๆแบบนั้นจะยอมมาแต่งงานกับคนไม่เอาไหนแบบก่อนทันใดนั้นเองแซดก็โทรมาหาก่อน และขอให้เขาพาโรซาลีไปที่ไหนสักแห่ง พวกเขาต้องการที่จะรู้ว่าเธอมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนอย่างไร ในขณะเดียวกัน เมเลนาก็ได้ส่งข้อความไปเตือนก่อน เกี่ยวกับนักออกแบบชุด ตอนนี้เธอต้องการหารือเกี่ยวกับการตกแต่งงานแต่งงานกับเขา และขอให้คู่หมั้นของเธอโอนเงินสำหรับชุดแต่งงานได้แล้ว ในเวลาเดียวกันลิฟต์มาถึงชั้นของพวกเขา ก่อนรู้สึกไม่พอใจที่เห็นโรซาลีที่อยู่กับเพื่อนบ้าน เธออธิบายว่าเธอแค่ไปซื้อของชำและแสดงบัตรเครดิตที่ห้องทดลองให้เธอ เมื่อเห็นแบบนั้น ก่อนก็รีบไปที่ร้านค้าและซื้อช่อดอกไม้ให้กับเธอ เขาอธิบายว่าผู้ชายมักจะให้ดอกไม้กับผู้หญิงเพื่อเป็นการแสดงความรัก โรซาลีสูดกลิ่นหอมของดอกไม้นั้น ชิปของเธอเริ่มมีการทำงาน ห้องทดลองรับรู้ได้ทันทีว่านี่เป็นสัญญาณแรกของฮอร์โมนโดปามีนสังเคราะห์ที่เกิดจากความสุขซึ่งถูกกระตุ้นโดยดอกไม้ ต่อมาก่อนได้พาโรซาลีไปที่บาร์คาราโอเกะของเขาและแนะนำให้เธอรู้จักกับเพื่อนและแฟนสาวของเพื่อนก่อนบอกทั้งสองคนว่าโรซาลีเป็นคู่หมั้นของเขาเมื่อได้ยินว่าเพื่อนของกอนทำงานด้านการเงินโรซาลีก็เริ่มพูดคุยเกี่ยวกับตลาดและสกุลเงินดิจิตอลมันสร้างความประทับใจให้กับทุกคนด้วยความรู้ของเธอและเมื่อแฟนสาวของเพื่อนพูดถึงความรักในบทกวีของญี่ปุ่นโรซาลีก็เริ่มท่องบทกวีญี่ปุ่นขึ้นมาก่อนบอกว่าโรซาลีเรียนมหาวิทยาลัยที่โตเกียวเพื่อนถามก่อนอย่างตรงไปตรงมาว่าผู้หญิงที่ดีและเพียบพร้อมแบบนั้นทำไมถึงได้มาตกหลุมรักเขาในมุมมองของเขาก่อนก็เป็นแค่คนโกหกที่มีหนี้สินมากมายแถมยังนอนกรนเขาแทบจะไม่ใช่คนในแบบที่ผู้หญิงสวยๆจะตกหลุมรักบางทีครอบครัวของเธออาจจะวางแผนอะไรบางอย่างเช่นเอาเขาไปกินเป็นอาหารอยู่ก็ได้เพื่อนของก้อนกับแฟนจากไปแต่ก่อนและโรซาลีก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะพวกเขามีความสุขมากกับการอยู่ด้วยกันจู่ๆเจ้านี้ก็ปรากฏตัวขึ้นเขารู้สึกตกใจที่กอนดูเหมือนจะกำลังนอกใจเมเลนาก่อนโกหกว่าโรซาลีเป็นเพียงนักร้องที่เขาจ้างมาเจ้านี่ไม่เชื่อและบอกให้โรซาลีขึ้นไปร้องเพลงถ้าเธอเป็นนักร้องจริงเธอขึ้นไปบนเวทีและเริ่มร้องเพลงรักที่งดงามเจ้านี่เริ่มซักถามก่อนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขากับเมเลนาเจ้านี่บอกว่าเขาต้องการช่วยตกแต่งห้องโถงในงานแต่งงานดังนั้นเขาจึงต้องรู้จักเจ้าสาวให้ดีแต่ก่อนกลับแทบจะไม่ได้สนใจฟังเพราะกำลังถูกสะกดด้วยการร้องเพลงอันงดงามของโรซาลีต่อมาก่อนและโรซาลีได้มาเดินเล่นรอบเมืองโรซาลีหัวเราะกับเรื่องตลกของก่อนและเพลิดเพลินกับสิ่งเรียบง่ายที่บ้านโรซาลีได้ทำอาหารค่ำแบบญี่ปุ่นมาให้ก่อนเธอเริ่มถามว่าทำไมเขาถึงชอบโกหกก่อนบอกว่ามันคือวิธีที่ผู้คนรับมือกับความซับซ้อนของชีวิตโรซาลีเชื่อว่าโลกนั้นคือคณิตศาสตร์มันไม่ควรที่จะมีการโกหกก่อนพยายามยกตัวอย่างโดยพูดถึงการซื้อของมาทำกำไรเขาทำให้เธอสับสนด้วยเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมามากมายโรซาลีตระหนักได้ว่าโลกของมนุษย์ผู้คนสามารถหลอกลวงเธอได้ทุกเมื่อโรซาลีขอร้องให้กรสอนวิธีตรวจจับการโกหกในขณะนั้นเองศาสตราจารย์ก็ได้เห็นว่าโรซาลีได้ดาวน์โหลดหนังสือเกี่ยวกับโป๊กเกอร์และการบลัฟขึ้นมาเขารู้สึกตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจนี้ศาสตราจารย์หวังว่ามันจะเร่งการสังเคราะห์ฮอร์โมนต่างๆของเธอในขณะเดียวกันก่อนได้เริ่มสอนโรซาลีในการเล่นไพ่ไม่นานเธอก็เริ่มเอาชนะเขาได้เมื่อก่อนรู้ว่าโรซาลีมีโอกาสชนะ 98% ก่อนเลยแนะนำให้เธอเลิกเล่นและไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้แล้วนักวิจัยสังเกตว่าโรซาลีกำลังค้นหาเส้นทางไปยังคาสิโนพวกเขากังวลว่าเธออาจจะกลายเป็นคนติดการพนันและอาจผลาญเงินของการทดลองไปจนหมดพวกเขาตัดสินใจเปิดใช้งานฟังก์ชันความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดของเธอทันทีโรซาลีรีบบอกให้กรไปที่ห้องนอนทั้งคู่จัดหนักกันแบบไม่หยุดยั้งอยู่หลายชั่วโมงก่อนออกมาและโทรหาแซดเขาขอร้องให้แซดช่วยลดความอยากในการจัดหนักของโรซาลีลงแต่เมื่อทำแบบนั้นโรซาลีก็จำแผนที่เธอวางเอาไว้ได้พวกเขามุ่งหน้าไปยังคาสิโนที่นั่นเธอเอาชนะทุกคนได้อย่างง่ายดายมันทำให้เกิดทั้งคำชื่นชมและความอิจฉา ขณะเดินทางกลับบ้านก่อนก็ยอมรับกับโรสลีวันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่คนอื่นอิจฉาเขาที่ได้อยู่กับผู้หญิงที่น่าทึ่งแบบเธอก่อนจูบโรสลีอย่างไรก็ตามหลังกลับมาที่บ้านชาเฮนซึ่งเป็นพ่อของคู่มั่นก็กำลังรอเขาอยู่เขาได้ยินมาว่าลูกเขยของเขาไปที่คาสิโนกับผู้หญิงคนอื่นก่อนโกหกว่าโรสลีเป็นน้องสาวของเขาที่เพิ่งบินมาจากสหรัฐอเมริกาโรสลีเริ่มเปลี่ยนไปพูดเป็นภาษาอังกฤษในทันทีนั่นทำให้ชาเฮนเริ่มเชื่อเมื่อกลับถึงบ้านก่อนก็ได้บอกโรสลีเกี่ยวกับแผนการแต่งงานของเขามันทำให้โรสลีรู้สึกเศร้าขึ้นมานักวิทยาศาสตร์สังเกตว่าเธอกำลังผลิตฮอร์โมนที่จำเป็นทั้งหมดซึ่งนั่นก็หมายความว่าเธอกำลังอิจฉาอยู่จริงๆสิ่งนี้ทำให้ทุกคนต่างประหลาดใจและแม้ว่าฟังก์ชันความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดของเธอจะถูกปิดไปแล้วโรสลีก็ยังไปจัดหนักกับกรทุกครั้งที่เธอต้องการอยู่ดีตอนนี้โรสลีได้กลายเป็นผู้หญิงจริงๆไปแล้วในขณะเดียวกันก่อนได้พบกับเจ้าหนี้และบอดี้การ์ดที่รออยู่ในห้องนั่งเล่นของเขาพวกเขารู้ว่าก่อนชนะเงินในคาสิโนเจ้าหนี้มาที่นี่เพื่อเก็บเงินและสั่งให้เขาพูดอย่างตรงไปตรงมากับเมเลนาในวันรุ่งขึ้นชาเฮนมองเห็นเจ้าหนี้กับเมเลนาบนสนามหญ้าในเวลาเดียวกันก่อนได้นำอาหารเช้ามาให้โรสลีชาเฮนโทรมาและขอให้กอนลงมาชั้นล่างเพื่อพูดคุยกับเขาชาเฮนสารภาพว่าเขาชอบน้องสาวของกอนชาเฮนบอกให้เขาพาเธอไปที่ร้านอาหารของเขาในเย็นวันนั้นก่อนตัดสินใจที่จะส่งโรสลีกลับไปที่ห้องทดลองแต่เธอกลับปฏิเสธและสัญญาว่าเธอจะจัดการกับสถานการณ์ด้วยตัวเองเย็นวันนั้นก่อนกับโรสลีได้มาพบกับชาเฮนที่ร้านอาหารขณะที่โรสลีกับชาเฮนกำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับไวน์ก่อนก็สังเกตเห็นเมเลนากับเจ้านี่เขาเดินไปที่โต๊ะของทั้งสองในขณะเดียวกันโรสลีก็ได้เริ่มพูดกับชาเฮนเกี่ยวกับภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้วของเขาโรสลีแนะนำชาเฮนว่าอย่ามองผู้หญิงที่สวยที่สุดแต่ให้มองหาผู้หญิงที่มีจิตใจดีที่สุดความสวยงามเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืนและเสื่อมลงไปตามกาลเวลาในระหว่างนี้เจ้านี่ได้ทำให้กรอับอายโดยบอกกับทุกคนว่ากรก็เป็นแค่คนที่โกหกเอาตัวรอดไปวันๆก่อนกลับไปหาโรสลีเธอบอกเธอจัดการเรื่องชาเฮนแล้วชาเฮนเริ่มคิดถึงภรรยาที่เสียชีวิตของเขาเมเลนามาถึงและสารภาพว่าเธอตกหลุมรักคนอื่นไม่ใช่กรไปแล้วในห้องทดลองนักวิทยาศาสตร์สังเกตว่าโรสลีกำลังผลิตเมลาโทนินมันทำให้เธอหลับอย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องปิดการทำงานศาสตราจารย์สั่งให้พวกเขานำเธอกลับมาเนื่องจากภารกิจของพวกเขาเสร็จสิ้นแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นก่อนชำระหนี้ของเขาและแยกทางกับเมเลนาอย่างเป็นมิตรชาเฮนไปเยี่ยมบาร์คาราโอเกะเพื่อบอกก่อนว่าจะไม่มีงานแต่งงานเขาได้พบกับนักร้องของที่นั่นและตกหลุมรักเธอในทันทีก่อนซื้อดอกไม้และรีบกลับบ้านแต่เขากลับพบว่าโรสลีไม่อยู่แล้วเขารีบโทรหาแซดพวกเขาได้นำหุ่นยนต์กลับไปแล้วก่อนขอร้องให้เขาได้พบกับโรสลีเป็นครั้งสุดท้ายพวกเขาได้มาพบกันในสวนก่อนขอให้พวกเขาหนีไปด้วยกันแต่โรสลีกลับปฏิเสธเธอไม่สามารถเป็นมนุษย์จริงๆได้และไม่สามารถให้กำเนิดลูกให้เขาได้ น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของเธอ ก่อนบอกว่าเขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เขาแค่ต้องการที่จะอยู่กับเธอ จู่ๆโรซาลีก็ปิดตัวลง ปรากฏว่าแซดได้แอบขายโรซาลีให้กับผู้ซื้อที่เขาเคยพูดถึง ก่อนพยายามปกป้องเธอ เจ้านี่และคนของเขาปรากฏตัวเพื่อประกาศการแต่งงานของเขากับเมเลนาก่อนวิ่งไปหาโรซาลี แต่ถูกผู้ซื้อจับตัวไว้ เมื่อเห็นสิ่งนี้ โรซาลีจึงเปิดใช้งานอีกครั้ง และเข้าร่วมการต่อสู้ แซดเล็งปืนไปที่ก่อน โรซาลีเข้าไปปกป้องเขา และรับกระสุนแทน ตำรวจบุกเข้ามาและจับกุมทุกคน เวลาผ่านไป แซดอยู่ในคุกเพราะการซื้อขายที่ผิดกฎหมาย ชาเห็นกำลังคบหากับนักร้องในบาร์ของก่อน เมเลนาเลิกชุดแต่งงานกับเจ้าหนี้อย่างมีความสุข นักวิทยาศาสตร์ได้นำข้อมูลจากโรซาลีมาใช้ เพื่อสร้างหุ่นยนต์ตัวใหม่ ในขณะเดียวกัน ก่อนกำลังพาโรซาลีที่กำลังจะคลอดไปโรงพยาบาล ความรักของเขาได้ทำให้เธอกลายเป็นมนุษย์จริง ๆ ไปแล้ว ก่อนกำลังคุยโทรศัพท์กับศาสตราจารย์ เพื่อยืนยันชื่อของเด็ก เขาไม่รู้ตัวเลยว่าพยาบาลในรถกำลังตกใจ ที่ได้รู้ว่าคุณแม่ที่กำลังจะคลอดคนนี้เป็นหุ่นยนต์ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ